สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับหนึ่งต่อห้าร้อยห้าสิบนะฮะ นูเอซิลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หุ่น Mobile Armor นะฮะในกันดั้ม ภาคอะไรนะลองดาวตกอะ Stardust Memory นะฮะโผล่มาในตอนท้ายนะครับ เป็นหุ่นของ กาโต้นะฮะ นะเป็นหุ่นของกาโต้นะ ตัวนี้เป็นหนึ่งต่อห้าร้อยห้าสิบนะฮะ ซึ่งตัวก็ขนาดจะเล็กกว่า หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ทั่วไปนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบนะ นะครับ อันนี้นะ นี่นะ เอ่อให้เห็นประมาณนี้แล้วกัน ก็คือความสูงอะความสูงมันจะ ค่อนข้างจะเท่ากันนะฮะ ก็คือเขาย่อมาขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เออเออแบบขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เออถูกแล้วนะฮะ คือตัวจริงอะถ้าเป็นแบบ เอช จี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือคงจะตัวใหญ่กว่านี้มากนะฮะ น่าจะตัวสูงได้สักประมาณ เกือบหกสิบเซนอะผมว่านะฮะ อันนี้เขาย่อขนาดมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นรีวิวงานตัวนี้ครั้งแรกนะ ที่จริงงานตัวนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะ นะฮะ แต่ตอนนั้นผมยังแบบต่อใหม่ๆเลยนะ ต่อกันดั้มใหม่ๆ เอ่อ คือตัวเนี้ยเป็นงานแบบคล้ายๆ First Grade นะฮะ มันจะ ไม่มีสติกเกอร์มาให้เลยนะฮะ สีแบบไม่มีเลย คือเราต้องมาระบายสีเองนะฮะ ไม่มีชิ้นส่วนแยกสีอะไร มีมาแบบแบบเขียวล้วนเลยนะครับ นะ ซึ่งผมก็ใช้เป็นพวกปากกาสีธรรมดานะฮะ โยงสีแดงกับสีเงินนะครับ แล้วก็ตัดเส้นนะครับ ปกตินะครับ ก็ออกมาได้รูปแบบนี้นะฮะ ลูกเล่นมันผมขอไม่ขยับแล้วกันนะ เพราะว่าผมจัดท่าไว้แล้ว ลูกเล่นมันก็นะครับ จะมีแบบตามตัวภาพนะฮะ ก็คือแขนมันจะแบบเหมือนต่อสายยืดได้นะฮะ เอ่อเขาเรียก income ไหมเออ income เออนะฮะ แล้วก็ อ่าเป็นบีมนะฮะ เป็นแขนแขนกลแบบแขนแบบซ่อนอยู่อะเออสี่แขนปล่อยตัวบีมได้นะฮะ อ่าแล้วก็นี่เขาจะแถมตัวขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ เป็นตาสัญลักษณ์ของซีออนโดยเฉพาะเลยนะฮะ อ่าก็โดยรายละเอียดมันก็มีประมาณเท่านี้นะ อืม การประกอบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ชิ้นส่วนค่อนข้างน้อยนะครับ นะฮะก็ประกอบง่ายๆ แต่ว่าเน้นก็คือเราต้องแบบระบายสีตามจุดเองลาก วาดเส้นตามจุดเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับผม โอเค ก็รายละเอียดมีเท่านี้นะฮะ ผมว่าค่อนข้างออกมาแล้วใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะงานแม้จะเล็กนะครับ แต่ว่าก็โอเคเลยนะ ถ้าเราลงสีออกมา ได้โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็มารีวิวเท่านี้นะฮะสำหรับตัว นูเอซิล นะครับ นะฮะขอบคุณนะครับ